ช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ตึงเครียดมากๆเลยนะครับผมระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับทางเสี่ยวมี่ครับผมหลังจากมีการแบนกันเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเหตุการณ์อันนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับตอนที่หัวเว่ยโดนเลยนะครับผมมันมาอีหลอบเดียวกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ confirm มานะครับว่ามันจะมี Impact ขนาดไหนกับ product ต่างๆของเขานะครับผมสิ่งแรกที่มันจะมีปัญหาอย่างมากเลยนะครับผมก็คือเรื่อง processor ที่เขาใช้ของทาง Qualcomm เขานะครับผมอย่างตัวล่าสุดก็เป็น Mi 11 ใช่ไหมครับผม Snapdragon 888อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็จะเลือกเป็นเรื่อง OS ด้วยนะครับผมอาจจะต้องไปใช้ Harmony OS เหมือนกับ Huawei อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลสหรัฐนะครับผมก็กำลังไต่สวนกันอยู่นะครับผมกำลังดูว่าควรจะแบนขนาดไหนนะครับผมควรจะแบนเหมือนหัวเว่ยเลยไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสมาร์ทโฟนของทางจีนเนี่ยเช่นหัวเว่ยหรือเสี่ยวมี่เองนะครับผมค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากๆนะครับผมเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับ performance per dollar ของมันเนี่ยสูงมากเลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะครับก็คงทราบเรื่องที่ว่า Samsung เนี่ยเป็นที่ 1 มาโดยตลอดนะครับในด้าน market share ของสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับผมหลายๆปีซ้อนมากๆด้วยนะครับยิ่งถ้าเกิดการแบนครั้งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมก็ยิ่งทำให้บริษัท Samsung เนี่ย มียอดขายที่สูงขึ้นไปอีกนะครับผมจากครั้งที่แล้วค่อนข้างจะสูสีกับหัวเว่ยประมาณนี้ใช่ไหมครับผมแต่ตอนนี้เรียกได้ว่า Samsung เนี่ยค่อนข้างจะ dominate market เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งแบรนด์จีนที่ตามหลัง Samsung อยู่ไม่ห่างเท่าไหร่ก็คือเสี่ยวมี่นะครับผมซึ่งกำลังจะมีปัญหาในตอนนี้นะครับ เราก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าผมถามคุณตรงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเสี่ยวมี่ไม่สามารถมี Google Service ได้นะครับผมจะเป็น Google Drive Gmail ต่างๆ พวกนี้นะครับผมหรือจนกระทั่งไม่สามารถใช้ Android ได้เลยเนี่ยหลายๆคนก็คงรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับผมหรือแบบอาจจะไม่อยากปรับตัวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมได้ OS ใหม่มาก็อาจจะยังไม่ชินนะครับไม่อยากเปลี่ยนประมาณนี้ครับซึ่งนะครับผม choice ต่อไปของท่านก็หนีไม่พ้น Samsung อยู่แล้วนะครับผมอาจจะมี Oppo บ้างมี vivo บ้างหรืออาจจะมี Realme อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเทใจไปให้ Samsung อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกที่มัน secure มากกว่านะครับผมมันอาจจะรู้สึกว่าน่าเชื่อใจมากกว่านะครับผมมันมีศูนย์บริการเต็มไปหมดอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งนะครับยิ่งสหรัฐอเมริกานะครับผมตัดแบรนด์จีนออกไปมากเท่าไหร่นะครับ Samsung เนี่ยก็จะยิ่งมีภาษีดีมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเลยนะครับผมอ่ะคราวนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนะครับว่า Samsung เนี่ยจะมา dominate เพิ่มเติมได้มากขนาดไหนนะครับผมเขาจะทำอย่างนั้นได้จริงหรือประมาณนี้นะครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าแบรนด์จีนที่มียอดขายเป็นน้องๆของเสี่ยวมี่เนี่ยก็จะเป็น vivo กับ Oppo ใช่ไหมครับผมหรือไม่ก็ Realme ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยแบรนด์ทั้งหมดที่ผมว่าไปเนี่ยเป็นแบรนด์จีนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองจีนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตเอ่ยนะครับผมการวางแผนต่างๆนะครับ Research and Development นู่นนี่นั่นนะครับผมหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องยอดขายเองก็ตามนะครับถ้าเกิดรัฐบาลสหรัฐนะครับผมเลือกที่จะแบนแบรนด์จีนไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าแบรนด์อย่าง Samsung เนี่ยซึ่งเป็นสัญชาติเกาหลีนะครับผมก็ลอยคอสบายๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่านะครับตอนนี้เนี่ย Samsung ก็ไม่ได้มีผลิตมือถือที่เมืองจีนเลยนะครับผมซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจะผลิตที่เวียดนามกับทางอินเดียมากกว่านะครับกลายเป็นว่า Samsung นะครับผมอยู่นอกเหนือการสนทนาครั้งนี้ไปเลยนะครับผมหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับแล้วก็นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะถึง 200,000 แล้วนะครับเรียกว่าขอบคุณทุกท่านมากจริงๆเลยนะครับผมที่ support กันตลอดมานะครับผมช่วยกันในนิดนึงแล้วกันนะครับผมอยากจะถึง 200,000 ก่อนเดือนมีนานี้นะครับผมก็เป็นวันเกิดของผมนะครับก็จะเรียกว่า เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีมากๆสำหรับผมแล้วกันนะครับผมอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่อง 5G นะครับผมหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าบริษัท Samsung เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่เป็นคนผลิตโครงสร้าง 5G ขึ้นมานะครับผมซึ่งเหตุผลหลักๆที่หลายๆท่านไม่ทราบว่า Samsung ทำ 5G ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่านะครับผมเขาไม่ได้อยู่ top 1 top 2 top 3นะครับผมเขาเป็นอันดับ4นะครับผมอันดับแรกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับผมเป็นหัวเว่ยนะครับผมอันดับที่ 2 เป็นโนเกียนะครับผมอันดับที่ 3 ถัดมาเป็นอีริคสันนะครับซึ่งไอการแบนหัวเว่ยที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมที่สหรัฐแบนหัวเว่ยแบบกระจุยกระจายเนี่ยทำให้โอกาสตกไปอยู่กับ Samsung มากขึ้นนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าทุกท่านตามข่าวเรื่องการลงทุน 5G 6G ของ Samsung นะครับผมก็จะทราบว่าตอนนี้เนี่ย Samsung ลงทุนไปกับ 5G เอ่ย AI เอ่ยอะไรประมาณนี้นะครับผมเทคโนโลยีต่างๆพวกนี้เนี่ยทั้งหมดประมาณ 20,000 ล้านได้แล้วนะครับผมซึ่งก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า Samsung เนี่ยจะมีแผนทำ 6G ขึ้นมานะครับผมภายในเวลาอันใกล้นี้ด้วยนะครับผม 2028 นี้นะครับ Samsung ก็จะมีโมเด็ม 6G ออกมาให้พวกเราใช้อะไรประมาณนี้ครับอีกเรื่องนี้สำคัญมากๆก็คือเรื่องชิปเซ็ตนะครับผมถึงแม้ว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้ดู benchmark ไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ Exynos 2100 ที่อยู่ใน S21 Ultra เนี่ยมันแรงขนาดไหนนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะถูกผลิตในสถานการณ์แบบ 5 นาโนเมตรแล้วก็ตามนะครับผมแต่ว่าเรื่อง performance ต่างๆนะครับผมความแรงเอยอะไรเอยเนี่ยโดยเฉพาะด้าน GPU นะครับผมค่อนข้างจะมีความแตกต่างมากๆกับเวอร์ชันของ Snapdragon 888 นะครับผมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทาง Samsung เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่สามารถผลิตชิปเซ็ตออกมาได้เองนะครับผมแล้วมันเป็นชิปเซ็ตแบบ 5 นาโนเมตรด้วยนะครับผมซึ่งถ้าพูดตามตรงก็คือว่านะครับผมถ้าหากว่าในอนาคตนะครับทาง Samsung สามารถทำให้ชิปของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่าๆกันนะครับผมหรือแรงกว่าในตลาดได้เนี่ยก็จะยิ่งเป็นแบรนด์ที่น่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับผมน่ากลัวหนักเลยด้วยผมบอกแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่าแบรนด์อื่นๆนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่นับทางหัวเว่ยกับทาง Apple พวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ชิปเซ็ตของทาง Qualcomm ทั้งนั้นเลยนะครับผมเป็น Snapdragon ล้วนอะไรประมาณนี้ครับ หมายความว่าเมื่อไหร่ที่ Samsung นะครับผมสามารถทำชิปได้ดีกว่าทาง Qualcomm นะครับผมสามารถทำชิปได้ใกล้เคียงกับทาง Qualcomm เองก็ตามอะไรพวกนี้นะครับกลายเป็นว่า Samsung เนี่ยก็จะยิ่งมีภาษีดีขึ้นไปอีกนะครับผมเป็นเพราะว่ามือถือแบรนด์ตัวเองนะครับผมใช้ชิปเซ็ตที่ผลิตเองนะครับผมกำไรก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อชิปของทาง Snapdragon อะไรประมาณนี้นะครับผมในทางกลับกันนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของ Samsung ก็คือ Apple อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหามันยังไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ายังเจรจากันรู้เรื่องอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมระหว่างทาง Apple กับทางเมืองจีนนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าทางสหรัฐนะครับผมเลือกที่จะแบนแบรนด์จีนเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมตลอดไปและตลอดกาลนานเทินเนี่ยครับแบนไปเรื่อยๆเนี่ยทาง Apple เนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผมเป็นเพราะว่า Product ของทาง Apple นะครับผมในจีนเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดทางจีนมองว่าเอ้ยสหรัฐทำแบบนี้นะครับผมมาแบนอัวนะครับอัวก็จะไม่ซื้อของทางอเมริกาเหมือนกันในประมาณนี้ครับผมกลายเป็นว่า Apple เนี่ยซวยไปเลยนะครับผมคราวนี้อยู่ๆเฉยๆก็ซวยนะครับผมที่สำคัญก็คือว่านะครับผมมันไม่ใช่แค่เรื่องยอดขายที่จะหายไปด้วยนะครับผมมันรวมถึงการผลิตต่างๆนะครับผมที่เกิดในบริษัท Apple ด้วยครับหลายๆคนคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า Apple ของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง iPhone iPad อะไรพวกนี้นะครับผม Made in China หมดใช่ไหมครับซึ่งนะครับผมถ้ามันเกิดมาเป็นอย่างที่ผมว่าไปทั้งหมดนี้นะครับผมสหรัฐกับทางจีนก็ตีกันตีกันตีไปตีกันมาเนี่ยครับผม Samsung นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างที่ผมว่าไปอยู่แล้วนะครับผม Market Share ในจีนเนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่แล้วนะครับผมในจีนเนี่ยไม่ได้มีมือถือ Samsung เลยก็ต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับผมไม่มีแม้แต่บิลบอร์ดเดียวเลยถ้าที่ผมเคยไปนะครับค่อนข้างน้อยมากจริงนะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลจริงๆนะครับผมว่าทำไมบริษัท Samsung เนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าทางสหรัฐนะครับผมยังเกิดการแบนอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็เลือกที่จะแบบไม่ใช้ของจีนเรื่อยๆๆๆพวกนี้นะครับ Samsung ได้เต็มๆเลยผมบอกแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าตลาดยังไงก็จะยิ่งเป็นเจ้าตลาดมากขึ้นไปอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง chipset ของเขาเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาทำให้มันแรงได้ขึ้นมานะครับผมซึ่งผมก็หวังลึกๆว่าเขาจะสามารถทำได้นะครับเพราะว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างจะ fail มากเลยนะครับผมเกี่ยวกับชิป Exynos ใช่ไหมครับไหนยังจะเรื่อง 5G นะเรื่อง 5G เนี่ยโอเคนะครับผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่า Samsung เนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญนะครับผมอยู่กับเครือข่ายอยู่แล้วนะครับผมเขาต้องการจะเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องเครือข่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าทาง Apple เนี่ยก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะตีกันอีกเมื่อไหร่นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะแบนกันอีกเมื่อไหร่นะครับผมสหรัฐแบนจีนจีนแบนสหรัฐคืออะไรพวกนี้นะครับผมกลายเป็นว่า Apple อยู่เฉยก็ซวยนะครับผมสิ่งที่บริษัท Samsung ต้องทำนะครับผมก็แค่รอเฉยๆนะครับผมรอเขาตีกันรอเขาทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว benefit เนี่ยก็จะเข้าทางเขาเองอะไรประมาณนี้นะครับผมยอดขายก็จะมาสู่เขาเองนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมซึ่งมันอาจจะเป็นแบบที่ผมว่าไปก็ได้นะครับผมหรืออาจจะไม่เป็นแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมมันขึ้นอยู่กับว่าทางสหรัฐเนี่ยจะแบบ aggressive ขนาดไหนด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับ
สวัสดีจ้าเที่ยวกันกี่คนดีคะ
ครับ
อันนี้มากี่คนครับ สี่คน
ครับผม
อันนี้เพิ่งมาเหรอครับเท่าไหร่บ้างครับ
เที่ยวค่ะ1,500เต็งเที่ยวกี่คนน่ะ
กี่คน
คนเดียว
<laughs> คนเดียว
คนเดียวไม่เอา
อ่าฮะ ถูกใจคนไหนดูเลยจ้า เจ้าคนไหนดีคะ
<laughs> อะ คนหนึ่งนั่งดูได้ไหมเนี่ย
ได้ด้วย
<laughs> ได้ด้วย
ใจคนไหนดี
สองเลยเหรอไม่ไหวอ่ะ เออ